ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวัสดีพระภิกษุสามเณรทุกๆรูปและเจริญพรญาติโยมทุกๆท่าน ในศุกร์นี้เราคงมาศึกษาธรรมะ ถึงเรื่องความ ตั้งใจ ที่จะภาวนา ฝึกจิตรักษาใจ เพราะใจนี้เป็นใหญ่ใจนี้เป็นหัวหน้า สถานการณ์ในปัจจุบันนี้เราเห็นได้ว่าการดำรงชีวิต ของชาวโลกนั้นมันยุ่งยากลำบากซับซ้อน ขาดแคลน ทุกข์ยากลำบากมากมายทีเดียว เกิดจาก สงครามของภาวะ โรคระบาด ที่เราต่อสู้ กับศัตรูที่เรามองไม่เห็น ซึ่งมันก็ไม่ใช่ง่ายเลยมันยากมาก ซึ่งโรคระบาดนี้มันก็แพร่ระบาดไปกันทั่วโลก แต่ในความที่ พวกเราจะมีความทุกข์กันอย่างที่สุดนี้มีความกลัวกันอย่างที่สุดนี้ก็ตาม ถ้าเรานั้นน่ะ ถ้าในยามวิกฤตเกิดขึ้นมาเช่นนี้ เราควรจะทำอย่างไร ของสมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะพระองค์นั้น ตรัสว่าเมื่อถึงคราวที่เราเกิดความทุกข์ยากลำบากไม่มีที่พึ่งที่พิงนั้นให้คิดถึงเราตถาคต นั่นเอง เมื่อคิดถึงพระพุทธเจ้า คิดถึงพระธรรมคิดถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราอย่างแท้จริง เมื่อเราระลึกอย่างนี้ใจของเราก็มีที่พึ่ง ถ้าใจเราขาดที่พึ่งยิ่งจะวุ่นวายยิ่งจะไปกันใหญ่ ยิ่งจะคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดี แต่เมื่อเรามีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอย่างสูงสุดแล้ว เป็นหลักของใจของเราใจที่เคยวุ่นวายสับสน อย่างมากก็จะได้มีสติขึ้นมา มีความตั้งมั่นขึ้นเพื่อจะเอาตัวรอดฝ่าวิกฤต เศรษฐกิจฝ่าวิกฤตจากโรคระบาดนี้ ไปได้เพราะกำลังใจนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ แม้ว่าอย่างอื่นนั้นก็สำคัญอยู่แต่กำลังใจนี้เป็นสิ่งสำคัญมากถ้าเราขาดกำลังใจหรือท้อแท้แล้ว ไม่มีที่พึ่งของจิตใจแล้วนั้นก็เรียกว่าเราแพ้ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ถ้าเรามีที่พึ่ง ใจของเรานั้นมีความหนักแน่นก็จะหาทางออกได้ และเมื่อเป็นเช่นนี้ก็เป็นโอกาสดีว่าคนเหล่านั้นน่ะที่มีกำลังทรัพย์ มีกำลังสติปัญญา มีกำลังกาย ก็จะได้สร้างบุญบารมีเหมือนกันได้ช่วยเหลือกัน ได้มีเมตตาต่อกันมีกรุณาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทำเท่าที่เราทำได้ไม่เกินกำลังของเรา คณะที่เป็นด่านหน้าบุคลากรทางการแพทย์คุณหมอคุณพยาบาลก็ทำงานกันเต็มหน้าที่จริงๆทีเดียวจนว่าล้นมือแล้ว แต่พวกเรานั้นถ้าช่วยกันอีกแรงหนึ่งทุกๆคนช่วยกันนะทุกๆแรง นะ ทุกคนพยายามช่วยกัน ห่างไกลกันทุกคนพยายามช่วยกันป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโรคระบาด ตั้งอยู่ในศีลไม่ไปมั่วสุมกันในการเล่นการพนันดูการเล่นการพนัน เที่ยวกลางคืนตอนนี้เราก็คงจะน้อยไปหรือตัดไปแล้ว คราวนี้ความคลุกคลีกันอยู่รวมกันนี้มันก็จะเป็นปัญหาอีกเหมือนกันเพราะถ้าติดคนหนึ่งมันก็จะติดกันหลายๆคนด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังการจะเดินทางไปไหนมาไหนต้องระวังอย่างที่สุดทีเดียว ที่จะป้องกันไม่ให้โรคระบาดนั้นมาติดเราหรือจากเราไปติดในบุคคลอื่น แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาแล้วก็เราก็ต้องมาช่วยกัน ที่จะแก้ไขให้คลี่คลายสถานการณ์ ไปให้ได้ โดยความเสียสละของพวกเราทุกๆคนนั่นเองเสียสละ อะไรได้บ้างล่ะพวกเรามีกำลังอะไรก็ช่วยกันในสังคมในเวลานี้ก็นับว่าจะเป็นประโยชน์ที่จะลดคน เจ็บไข้ได้ป่วยหรือคนเจ็บแล้วเราก็ช่วยเขาให้ได้พ้นจาก การเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นได้ พวกเราทำอะไรได้ก็ช่วยกันทำอาตมาก็ขออนุโมทนากับญาติโยมหลายๆท่านที่เดียวที่มีน้ำจิตน้ำใจที่ช่วยเหลือกันในคราวที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตของโรคระบาดในครั้งนี้ และในวัดที่วัดมาบจันนี้ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้บิณฑบาตหลายๆวัดนะถ้าไปบิณฑบาตแล้วก็อาจจะเอาโควิดมาติดก็ได้บางวัดเจ้าอาวาสก็ติดโควิดไปมากๆบางวัดก็ไปบิณฑบาตอยู่แต่ก็ติดโควิดอันนี้ถึงข่าว จำเป็นแล้วที่ทางวัดก็ได้หยุดในการบิณฑบาตเอาไว้ก่อนเพราะมีพระจำนวนมากที่เดียวก็ต้องรักษาความปลอดภัยของพระที่วัด เอาไว้ไม่ให้เป็นภาระของสังคม แต่เมื่อการ ปิดวัดขึ้นมานั้นนะก็มีคณะศรัทธาญาติโยม หลายๆท่านทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศก็ได้ช่วยเหลือได้ส่งปัจจัยมาทำบุญ แล้วก็ให้ทางโยมวัดนี้แหละทำอาหารถวาย พระสงฆ์ทุกๆวันอันนี้อาตมาในนามคณะสงฆ์พระสงฆ์ทุกท่านก็ขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ได้ช่วยกัน ทุกด้านทุกประการช่วยเหลือเอาใจใส่ เมตตาต่อคณะพระญาติโยมวัดมาบจันนี้ตลอดมาเพราะฉะนั้นเมื่อพวกเราได้สร้างความดีกันอย่างนี้เป็นพื้นเป็นฐานกันขึ้นมาแล้ว พื้นฐานของการสร้างความดีคือความเสียสละ ของเรานี้แหละพัฒนามาสู่เรื่องของศีลธรรมพัฒนาสู่ถึงสติธรรมปัญญาธรรมพัฒนาขึ้นไปถึงความรู้ความเข้าใจในธรรมะได้อย่างลึกซึ้ง แม้ว่า พวกเราจะไม่ได้มาพวกเราจะไม่ได้เข้ามาวัดแต่ก็ส่งกำลังใจส่งกำลังใจกันมาทีนี้ก็ นับว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐขึ้นในชีวิตของพวกเราที่ได้สร้างความดีที่จะพัฒนาจิตใจพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ได้สร้างบารมีอันนี้มาจน เต็มทุกสัตว์ทุกส่วนเต็มทุกอย่างแล้วบารมีของท่านพระองค์จึงได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การบริจาคทานนี้เป็นเสบียงกลางอันเลิศสำหรับเราเดินทางไกลที่จะไปสู่พระนิพพานนั้นน่ะเกิดมาชาติไหนเราจะได้สมบูรณ์บริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างทุก ประการทีเดียวก็ขอให้ตั้งใจขอให้ช่วยกันในยามวิกฤตเศรษฐกิจหรือวิกฤตโรคระบาดอย่างนี้แหละด้วยความตั้งสติของเราน้อมระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้พวกเรานั้นมีจิตที่ตั้งตรง มั่นคงในพระพุทธเจ้าว่าเอาละเราเกิดขึ้นมาชาตินี้เราขอระลึกของพระองค์นั้นน่ะเป็นที่พึ่งเป็นสรณะของเราเป็นกำลังใจให้ญาติโยมทุกท่านแม้ว่าอยู่ทางใกล้ทางไกลในประเทศต่างประเทศก็ขอให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ของใจย่อมาก็คือพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นั่นเองนะคอยตั้งใจกันสร้างความดีอย่างนี้นะทุกๆท่านเจริญพร
โยมป้าสำหรับตัวโยมป้าละกันนะ
นะ
โยมป้ามีวิธีรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ยังไง
รับมือก็ทำอาหารเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนเขาก็ส่งมา ส่งปัจจัยส่งอาหารมาอะไรเงี้ย โยมก็ทำเพิ่มขึ้นมากได้มากขึ้น เพราะว่าถ้าไม่มีใครส่งมาปัจจัยส่งอาหารมาโยมก็ ไม่มีปัญญาได้ทำเพิ่มขึ้นแต่ที่เขาส่งมากันเราโยมก็มีโอกาสที่ทำเพิ่มขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็ให้พระพอฉัน
การป้องกันโควิด ป้าทำอย่างไรบ้าง
โยมก็ระวังทุกถีทางเลยค่ะโยมก็ทำของโยมเนี่ยโยมก็ไม่ได้ไปยุ่งกับใครมาก ไม่ได้ไปคุยกับใครไม่ได้ไปอะไรกับใครมากโยมก็ทำแต่อยู่ในครัวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเวลาไปไหนด้วย ค่ะเพราะว่า ทำอาหารเสร็จแล้วตอนเช้านี่ก็หลังจาก ล้างของอะไรล้างอะไรเสร็จแล้วก็เตรียมอาหารต่อ
โยมป้ารู้สึกอย่างไรบ้าง ที่ต้องทำอาหารดูแลพระทั้งวัด
ก็ไม่รู้สึกไงก็ถ้ามีอาหารโยมก็ทำเพิ่มขึ้นแล้วก็แบบ พอรู้ว่าข้างนอกมาไม่ได้โยมก็ทำเพิ่มอีกตั้งหลายอย่างนะคะวันต่อวันเนี้ย ทำเพิ่มตั้งหลายอย่างให้พอพระแค่นั้นนะคะพอพระ คือไม่ให้พระขาดเลยแหละให้ฉันพอเหลือพอแหละ คือ ก็ต้องเตรียมทั้งวันเลยค่ะเตรียมงานทั้งวันเลยค่ะเตรียมอาหารเตรียมอะไรอย่างเงี้ย ก็ ห่วงพระกลัวพระไม่พอก็ต้องเตรียมอาหารให้มันเยอะมากขึ้น เพราะว่ามีบางทีโยมเขาก็ส่งของส่งปัจจัยมาอะไรเงี้ยนะส่งอาหารมาส่งผลไม้มาเงี้ย ก็รวมๆกันนี่ก็ช่วยกันทำนี่ก็ทำกันเยอะเลยแหละ ก็เรามีของทำแล้วใช่ไหมแล้วก็เตรียมเยอะเลยค่ะ เตรียมเยอะเลย
มีบ้างไหมที่ว่า เวลาโยมป้ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกเพลียในการทำอย่างเงี้ย โยมป้ามีวิธีจัดการกับอารมณ์ที่เหนื่อยล้าเพลียยังไงบ้าง
มันก็เหนื่อยล้าเป็นธรรมดาค่ะเพราะว่าเราอายุมากแล้ว เหนื่อยล้าธรรมดาแล้วก็บางทีเหนื่อย ก็ทำไปเรื่อยๆให้เสร็จงานก็ไปพัก ขอให้ทำขอให้พอพระอย่างเงี้ยคือไม่ได้ไปเก็บคิดอะไรหรอก ให้พอพระให้ทำอาหารให้พระพอฉัน แค่นั้นก็พอใจแล้ว
ส่วนโอ้ดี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 
แค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะ
เมื่อเวลาคิดถึงการเสียสละที่เราได้ทำ แล้วรู้สึกอย่างไร
โอ้ก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเราทำให้ดีที่สุดแล้วกันเพราะว่าเนาะเวลาเหลือน้อยแล้ว <laughs> เวลาป้าก็เหลือน้อยแล้วอะ เนาะ ก็ทำที่ดีที่สุดแหละนะ คือเวลามันเหลือน้อยแล้วก็ทำให้ก็คือไม่ได้คิดว่าจะได้บุญหรือจะได้อะไรอะไรหรอกก็คือทำเพื่อพระทำเพื่อทุก ให้ดีที่สุดให้ครูบาอาจารย์ดีที่สุดนะ
สิ่งที่โยมอยากฝากถึงโยมที่เป็นเจ้าภาพทุกคน
ก็โมทนากับเขาทุกคนเลยค่ะโอ้ยเขาดีมากเลยเขาส่งปัจจัยส่งอาหารส่งอะไรมาให้เงี้ย ดีมากเลยค่ะขอโมทนากับเขาแล้วขอบคุณเขาทุกคนเลยค่ะ ท่านแล้วโมทนาแล้วก็คิดถึงเขาด้วย
การในการนี้
เขามาไม่ได้เขาก็ได้บุญเยอะนะเพราะเรามาส่งมาแล้วก็ทำให้เขาอะค่ะ ทำให้เขา
ฟังสักนิดหนึ่งไหมี
อ๋อม สิงคโปร์มาเลสิงคโปร์แล้วก็มีออสเตรเลีย
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์อะไรเงี้ย มีหลายประเทศค่ะ พ่อแม่พระด้วย
พ่อแม่พระด้วยเนาะ
พ่อแม่พระด้วย
แล้วก็โยมอุปถากวัดอยู่แล้ว
โยมอุถากวัดก็มีค่ะ มี ก็โมทนากับเขาทุกท่านนะสาธุนะ
สา
สาธุ
ขอโมทนากับโยมผู้ชายชื่ออะไรนะ
ชื่อชะโอดขาว
โยมป้า
ป้าราตรีค่ะ
อ๋อ
มีวิธีรับมือกับเหตุการณ์ปัจจุบันนี้อย่างไร
อยู่อย่างมีสติค่ะ อย่างเช่นจะไปไหนก็ต้องระวัง และพยายามอยู่บ้านให้มากที่สุด พี่น้องไม่จำเป็นไม่ต้องหากัน ใช้โทรหากันได้ อาหารเราทำกินเองนะคะ อย่างนี้แหละค่ะ ก็คิดว่าเราเคยผ่านมาแล้ว แต่คราวนี้รุนแรงมาก
โยมป้ารู้สึกอย่างไรบ้างที่ต้องทำอาหารดูแลพระทั้งวัด
มันบางทีก็ ปลื้มใจนะ แล้วก็ดีใจ กับตัวเองนะ ที่แบบ บางทีบุญเนี่ยบางทีมันปิตินะ ปิติเนี่ยบางทีมันชื่นใจ แล้วก็ ตอนกลางคืนก็ยังโทรไปบอกไลน์ให้อนุโมทนาสาธุกับเราเพราะว่าเรากำลังมีความสุข พอลงจากวัดเนี่ยจะมีความสุขนะได้ทำวัดเสร็จอะไรเนี้ยใช่ไหม แต่ไลน์ไปบอกว่าอนุโมทนาบุญกับเราเนาะ คือเรากำลังมีความสุขกับการที่เราได้ทำบุญ ได้ทำอาหารแต่ละวันแล้วก็ได้สวดมนต์นั่งสมาธิเราถือว่าเป็นโอกาสดีที่สุดเลยที่หลวงพ่อ หยิบยื่นให้เราทำในขณะนี้ ไม่ได้ว่าทางวัดมาให้เราแบบอึดอัดใจไม่ใช่เลยโยมยินดีที่จะทำ เพราะอายุโยมก็ป่านนี้แล้วโอกาสที่ได้ทำบุญแบบนี้หายากมาก
โจ้เนี่ยรู้สึกไงบ้างอะโอ้โหนี่ น้อยคนเนี่ยจะได้เข้ามาช่วยพระเนี่ย โยมรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าดีเขา
โยมเจ้าโอด
มาช่วยพระทำงานด้วย ช่วยพระอาจารย์
เมื่อเวลารู้สึกเหนื่อย ป้ามีวิธีจัดการกับอารมณ์อย่างไร
อารมณ์โยมป้าเหรอเวลาโยมป้าเนี่ยนะ ทุกวันนี้เวลาที่โยมป้าทำอะไรนะโยมป้าเหมือนอิติปิโสเป็นเสียงเพลงเนาะ
เป็นเสียงเพลง
มันเหมือนว่า <laughs> อิติปิโสโยมจะใช้วิธีนี่นะคือปรุงจิตเราให้มันสดชื่น ถ้าเราทำอย่างนี้เรื่อยๆจิตเราจะเบิกบานเพราะเราก็ไม่ได้เอาเรื่องใครมาคิดใช่ไหม ปกติโยมป้าจะสวด108 5จบอย่างเงี้ย ถ้าไปไหนโยมก็จิ้มแต่นี้ถ้าเกิดว่าเราอยู่เฉยๆเนี่ย เรานึกตรงนี้มีความสุขนะ แต่ว่าตอนกลางคืนนะเหนื่อยไหมเหนื่อยว่าก็เหนื่อยบ้างแต่ว่า พอกลางคืนเนี่ย โยมป้าต้องสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยบางป้าก็ต้อง นั่งเพราะว่าพอนั่งแล้วจิตมันก็จะ สบายเหมือนเราได้ความเติมอะไรความสดชื่นเงี้ย ความมีความสุขเช้าตื่นมาโยมก็ต้องเข้าของพระก่อนที่จะมาทำมาหากิน เพราะนี่ถือว่าเป็น สิ่งที่เราต้องทำเป็นอาหารชนิดหนึ่ง ถ้าเราต้องกินข้าวเราก็ต้องมีอาหารที่ช่วยจิตเรา ผมทำแบบนี้ เพราะครอบครัวป้ามี2 คนไม่มีคนอื่นเลย งานนอกงานอะไรถึงไม่ค่อยมีถ้างานบ้านคนนี้ทำ
สิ่งที่โยมอยากฝากถึงโยมที่เป็นเจ้าภาพทุกคน
อยากจะฝากต่างประเทศค่ะถ้าทราบเรื่องนี้ว่าวัดมีการปิดนะคะแล้วโดยเฉพาะ คนที่มีโอกาสได้มีส่วนร่วมปัจจัยมา ไม่ว่าจะเป็นประเทศใดๆก็เหมือนกันให้ป้าเนี่ยได้ทำอาหารถวายพระดูแลพระ ก็ขอให้ได้รับส่วนบุญกุศลนี้ และขอให้ มีความสุข ขอให้บุญกุศลที่ตั้งใจและปรารถนา ก็ขอให้มีความสุขกับเราด้วยเนาะ เราไม่รู้จะพูดยังไงขอให้มีความสุขกันละกันเนาะ
<laughs> สาธุ สาธุ